ปี หนึ่งเก้าสี่สาม ยามราตรีได้มาถึง แสงสว่างแห่งทิวา ซึ่งสาดส่องหล่อเลี้ยงต้นอ่อนแห่งยุคเรืองปัญญา และการเริ่มโงหัวจากความเขลาของยุคมืด ได้ลับฟ้าลง เมื่ออาทิตย์อัสดง ความกลัวแต่โบราณก็ตื่นขึ้น พวกมันคืบคลานผ่านป่าไพร ไร่นา และถนนหนทาง บ้างก็มาจากเมืองอันพลุกพล่านไปด้วยผู้คน คละคลุ้งด้วยกลิ่นของเรือนร่างและน้ำหอม บ้างมาจากดินแดนตะวันออกอันฉูดฉาด แปดเปื้อนด้วยสีแดงชาดและดินเหลือง บ้างก็มาจากดินแดนอันไกลแสนไกลยิ่งกว่านั้น เหล่าอสุรกายที่สวมใส่ใบหน้าของคนตาย ยามพวกมันปรากฏกาย มารดาต้องไว้อาลัยแก่บุตรสาว บิดาต้องร่ำไห้แก่บุตรชาย ลูกเด็กเล็กแดงต้องกำพร้าพ่อแม่ เป็นบาดแผลซึ่งใช้เวลาเยียวยาเนิ่นนานนัก แต่เรื่องราวของค่ำคืนนี้จะถูกเล่าขานไปอีกนานแสนนานยิ่งกว่า เล่าขานถึงภัยพิบัติ ซึ่งคืบคลานมาสู่หมู่เกาะอัลเบียน พวกมันมาถึงอย่างเงียบงัน ด้วยรถ ม้า เดินเท้า หรือปีกบิน เหล่าศัตรูเก่าแก่ คู่แข่ง และพันธมิตร แต่ไม่มีวันเป็นมิตรแท้ พวกมันถูกกระตุ้นด้วยแรงขับเคลื่อนเดียวกับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ใต้แสงตะวัน นั่นคือความหวาดกลัว หากแต่เป็นความกลัวในดวงอาทิตย์ ความกลัวในคำพิพากษาอันโหดเหี้ยมแผดเผาอย่างเป็นนิรันดร์ของพระผู้เป็นเจ้า และความกลัวในเปลวเพลิง ที่พวกมนุษย์ใช้กวัดแกว่งเผาทำลายเหล่านายเหนือหัวในเงามืดอย่างบ้าคลั่ง แต่เหนือสิ่งอื่นใด ความหวาดกลัวในพวกเดียวกันเอง เพราะในครานี้ เหล่าแวมไพร์อายุน้อยเริ่มกลืนกินเหล่าอาวุโส แม้แต่เหล่าผู้อยู่มาก่อนกาลก็ไม่ปลอดภัย จากเหล่าอสุรกายที่สวมใส่ใบหน้าของคนตาย ปี หนึ่งเก้าสี่สาม ยามราตรีได้มาถึง การรวมตัวของเหล่าผู้ถูกสาปเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ยินดีต้อนรับสู่ Convention of Thorns ครับ